สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้จะอธิบายเรื่อง เมื่อมีรายการงานช่วยเหลือเข้ามาต้องทำอย่างไรสำหรับกระบวนการช่วยเหลือเป็นกระบวนการที่สามารถทำไปพร้อมๆกับการติดตามได้เลยนะครับ การช่วยเหลือได้หรือไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณภาพการบำบัดเลยนะครับ แยกเป็นคนละเรื่องเลยครับ เรามาดูกันว่าจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ เข้าไปที่ antidrugnew.mops.go.th นะครับ เข้าชื่อผู้ใช้ที่มีบทบาทหน้าที่ในการช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วก็จะเห็นเมนูต่างๆ ตามสิทธิ์แล้วก็บทบาทหน้าที่ที่ได้รับ ในที่นี้เราต้องการทำงานในส่วนของความช่วยเหลือ เราก็เลือกการให้ความช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟู เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วก็จะเป็นรายการงานให้ความช่วยเหลือนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ส่วนหลักๆ ก็จะเป็นรายการงานของหน่วยงานนะครับ ก็จะเป็นการเลือกให้ความช่วยเหลือในหน่วยงานของตัวเองนะครับ ก็จะถูกส่งมาในที่นี่ แล้วก็ส่วนที่2ครับ ก็จะเป็นรายการงานที่อยู่ระหว่างส่งต่อรับครับ ก็จะเป็นงานที่ถูกส่งมาจากหน่วยงานอื่น ช่องที่ 3 ก็เป็นรายงานที่รับจากหน่วยงานอื่นนะครับ ก็เมื่อรับจากช่องส่งต่อรับแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสู่ในช่องนี้ เราจะทำการให้ความช่วยเหลือนะครับ ก็กดไปที่หมายเลขงาน เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นประวัติการให้ความช่วยเหลือนะครับ ในที่นี้ยังไม่มีนะครับ เพราะว่ายังไม่ผ่านการช่วยเหลือมาเลย ส่วนที่ 1 ก็จะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็จะดึงมาจากการลงทะเบียน การคัดกรอง การบำบัด การติดตามนะครับ ในที่นี้ก็จะมีหน่วยการบำบัดนะครับ ก็จะบอกว่าบำบัดมาจากหน่วยงานไหนครับ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ ก็สามารถติดต่อไปยังหน่วยงานบำบัดนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีการให้ยา ก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการให้ยาอะไรมาบ้าง อันนี้ก็จะเป็นการขอรับความช่วยเหลือนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้ว่ามีการขอรับการช่วยเหลืออะไรมาบ้างนะครับ เมื่อเราจะให้ความช่วยเหลือนะครับ เราก็กดรับงาน จากนั้นงานก็จะมาอยู่ในช่องรายการงานที่รับจากหน่วยงานอื่นนะครับ จากนั้นก็กดที่หมายเลขงานเลยนะครับ เราก็จะมาดูข้อมูลในส่วนที่2นะครับ ก็จะตอบคำถามว่า สามารถช่วยเหลือได้หรือไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ ถ้าไม่สามารถช่วยเหลือได้ก็ ให้บอกเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงช่วยเหลือไม่ได้ ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆก็ให้ กรอกไปนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับ ก็จะไม่สามารถยืนยันได้นะครับ ก็จะสามารถบันทึกแบบร่างได้อย่างเดียว แล้วก็ถ้าเลือกว่า สามารถให้ความช่วยเหลือนะครับ ก็จะเลือกว่าช่วยเหลืออะไรได้นะครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือกว่าไม่สามารถให้ความช่วยเหลือได้นะครับ แล้วก็ระบุเหตุผล แล้วก็ ถ้ากดตรงนี้นะครับ ส่งต่อช่วยเหลือไปยังระดับจังหวัดนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นมาว่าจะส่งไปที่ศูนย์ให้ความช่วยเหลือระดับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ถ้าผมเลือกว่าสามารถให้ความช่วยเหลือได้นะครับ ก็ จะจบการช่วยเหลือไปเลยนะครับ ก็จะไม่ถูกส่งไปยังระดับจังหวัด ผมก็จะส่ง ไปยังศูนย์ช่วยเหลือระดับจังหวัดนะครับ คราวนี้ผมก็จะมาอธิบายปุ่มต่างๆนะครับ ปุ่มยืนยันการส่งต่อก็คือยืนยันการทำสเต็ปถัดไปนะครับ แล้วก็ปุ่มบันทึกแบบร่าง บันทึกแบบร่างก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลในส่วนนี้ไว้นะครับ งานก็จะไม่หายไปไหน ก็จะสามารถกลับมาเพิ่มเติมแก้ไขได้นะครับ ในการยืนยันการส่งต่อจะไม่สามารถกลับเข้ามาเพิ่มเติมหรือแก้ไขได้ ปุ่มยกเลิกนี้ก็คือยกเลิกงานการที่กรอกมาเลยนะครับ ก็กดยกเลิกแล้ว รายการที่กรอกมาก็จะไม่ถูกบันทึกไว้นะครับ ปุ่มพิมพ์ เมื่อกดปุ่มพิมพ์แล้วก็มาที่รายการ บนสุดนะครับ ก็จะเป็น ข้อมูลรายการที่เราทำการกรอกไว้นะครับ ก็สามารถเก็บไว้ในรูปแบบของ ไฟล์ครับ ไฟล์สามารถเก็บไว้ในเครื่องได้นะครับ เพื่อกันข้อมูลสูญหาย เมื่อแน่ใจแล้วก็ทำการยืนยันการส่งต่อนะครับ สำเร็จนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือระดับจังหวัดนะครับ ก็ทำการออกจากระบบก่อนนะครับ จากนั้นผมก็จะเข้ามาโดยชื่อผู้ใช้ที่เป็น ศูนย์ให้ความช่วยเหลือระดับจังหวัดของจังหวัดที่ผมได้ส่งมานะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะเห็นเมนูต่างๆ ตามสิทธิ์แล้วก็บทบาทหน้าที่ของเรา สังเกตตรงนี้ครับก็จะเป็นกลุ่มศูนย์ให้ความช่วยเหลือ ก็จะเป็นศูนย์ให้ความช่วยเหลือระดับจังหวัดของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ในที่นี้เราต้องการ ทำงานของ ความช่วยเหลือนะครับ ผมก็เลือกไปที่ การให้ความช่วยเหลือ ผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟู ก็จะมีรายการงานเข้ามาแล้วนะครับ ก็ทำการเลือก งานนั้นครับ โดยกดที่หมายเลขงาน เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติการให้ความช่วยเหลือระดับจังหวัด อันนี้ก็ยังว่างเปล่าอยู่ ยังไม่มีการให้การช่วยเหลือระดับจังหวัดเลยนะครับ แล้วนี้จะเป็นข้อมูลส่วนที่ 1 ข้อมูลส่วนบุคคล ก็จะทำการดึงมาจากข้อมูลการลงทะเบียน การคัดกรอง การบำบัด แล้วก็การติดตามนะครับ ในส่วนนี้ก็ จะเป็น หน่วยบำบัดนะครับ ก็จะบอกว่าบำบัดมาจากหน่วยงานไหน แล้วก็มีเบอร์โทรสามารถติดต่อไปยังหน่วยบำบัดนั้นได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการให้ยา ก็สามารถเข้าไปดูได้ว่ามีการให้ยาอะไรมาบ้าง อันนี้ก็จะเป็นการขอรับความช่วยเหลือนะครับ ก็จะเข้าไปดูได้ว่า มีการขอรับการช่วยเหลืออะไรมาบ้าง จากนั้นผมจะทำการรับงานนะครับ เพื่อทำการให้การช่วยเหลือต่อไป จากนั้นงานก็ จะหล่นลงมาในช่องงานที่รับจากหน่วยงานอื่นนะครับ ก็กด คลิกที่หมายเลขงานนะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็ เลื่อนลงมาดูส่วนที่ 2 ข้อมูลการให้ความช่วยเหลือ อันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลการให้ความช่วยเหลือระดับจังหวัดนะครับ เราก็มาดูว่า ขอรับความช่วยเหลือการศึกษาเข้ามานะครับ แล้วก็มาเลือกว่าจะให้หน่วยงานไหน ช่วยเหลือในการศึกษานะครับ ก็เลือกไปเลยนะครับ จากนั้นข้อ 2 ก็จะเป็นการช่วยเหลือ ของหน่วยงานระดับจังหวัด ก็กดเพิ่มนะครับ เราก็เลือกประเภท การช่วยเหลือ นี่ก็การศึกษา ก็เลือกว่าช่วยเหลือได้หรือไม่ได้นะครับ ถ้าช่วยเหลือไม่ได้ก็ ให้เลือกเหตุผลนะครับ ว่าทำไมถึงช่วยเหลือไม่ได้ ถ้าเลือกอันอื่นก็ต้อง ระบุไปนะครับ แล้วก็ เลือกว่าให้หน่วยงานไหนในการช่วยเหลือนะครับ ทำการกดบันทึก บันทึกสำเร็จ คราวนี้ผมก็จะมาอธิบายปุ่มต่างๆนะครับ ปุ่มบันทึกแบบร่าง ปุ่มยกเลิก ปุ่มพิมพ์ ก็จะเหมือนเดิมที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ จะมีปุ่มใหม่ก็คือปุ่มยืนยันจบการช่วยเหลือ ก็คือจะทำการ จบการช่วยเหลือนะครับ ไม่ว่าจะช่วยเหลือได้หรือไม่ได้ เมื่อกดปุ่มนี้แล้วก็จะจบการช่วยเหลือเลยนะครับ ผมก็ทำการยืนยันจบการช่วยเหลือ ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ การช่วยเหลือของเรา